ครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับวันนี้โค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาการวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลยูโรปี สองพันยี่สิบ นะครับเป็นการพบกันระหว่าง ทีมชาติอังกฤษเจอกับทีมชาติเช็กนะครับ ซึ่งคู่นี้ครับจะเป็นแมตช์สุดท้ายของกลุ่ม D นะครับจะเตะกันในเวลาตีสองของ ค่ำคืนของบ้านเรานะครับซึ่งคู่นี้จะเตะที่สนาม เวมบลีย์สเตเดียมที่ประเทศอังกฤษนะครับ ผลการพบกันนัดล่าสุดของทั้งสองทีมที่เจอกันล่าสุดครับย้อนไปปี สองพันสิบเก้า นะครับเช็กเอาชนะอังกฤษในบ้านตัวเอง สองต่อหนึ่ง แล้วก็อังกฤษเอาชนะเช็ก ห้าศูนย์ ในบ้านของอังกฤษนะครับส่วนการแข่งขันสองนัดที่ผ่านมาครับระหว่างทีมชาติ ที่อังกฤษกับเช็กได้เตะมานะครับทีมชาติอังกฤษนะครับแมตช์แรกนะครับเอาชนะโครเอเชีย หนึ่งศูนย์ แล้วก็แมตช์ที่สองเสมอสกอตแลนด์ ศูนย์ศูนย์ นะครับเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันนะครับตอนนี้อังกฤษมีอยู่สี่แต้ม ส่วนเช็กนะครับ ตอนนี้ แข่งอยู่สองนัดชนะสกอตแลนด์ สองศูนย์ แล้วก็เสมอโครเอเชีย หนึ่งหนึ่ง นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเช็กก็ถือว่าเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนี้นะครับมีอยู่สี่แต้มลูกได้เสียดีกว่าทีมชาติอังกฤษนะครับ สภาพความพร้อม ของทีมชาติอังกฤษครับทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็ถือว่ายังมีปัญหามากครับสำหรับบอลทัวร์นาเมนต์ถึงแม้ว่าตัวดีๆจะมีครบเยอะนะครับตอนนี้นะครับกุนซือกาเรต เซาเกต จะต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงว่านักเตะ ที่ตัวเอง ดาวดังเนี่ยอย่างแฮร์รี่เคนอะไรพวกนี้ก็ไม่สามารถที่ทำประตูได้นะครับ ส่วนตอนนี้นะครับทีมชาติอังกฤษก็ถือว่าได้ แฮร์รี่แม็กซ์ไวร์นะครับกัปตันทีมนะครับซึ่งจะลำซึ่งจะลงสู่สนามครับเรียกความฟิตมาได้ครับ แล้วก็อาจจะคู่กับเจาะแซมอ่าจอห์นสโตนครับเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับตอนนี้กุนซือแกเรต เซาเกตนะครับน่าจะส่งมาด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ผู้รักษาประตูครับเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับ แบ็คขวาเป็นคลายวอลเกอร์คู่เซนเตอร์ฮาฟเป็นจอห์นสโตนกับแฮร์รี่แม็กไวร์นะครับแล้วก็แบ็คซ้ายอาจจะเป็นลุคชอว์เพราะว่าเบนชิเวลกับเมสันเมาส์ต้องถูกส่งกักตัวเนื่องจาก มีนักเตะที่ติดโควิดนะครับส่วนคู่กองกลางนี่เป็นดีแลนไลส์กับจอร์แดนแฮนเดอร์สันนะครับส่วนสามประสานคือ ได้เป็นพวกจัสกิลิตมาคัสแรชฟอร์ดฟิลโฟเดนคู่ของนั่นนี่เป็นแฮร์รี่เคนนะครับ โอ้โหถือว่าอังกฤษยังไงก็ต้องเอาชนะ สถานเดียวนะครับส่วน ทีมชาติเช็กนะครับของกุนซือยาโรสลาฟฮิวฮาวีนะครับตอนนี้ถือว่าโครเอเชีย หนึ่งหนึ่ง ถือว่าเป็นผลดีกับ ทีมชาติเช็กนะครับ เนื่องจากเก็บไปแล้วสี่แต้มต้องขอการอีกหนึ่งแต้มเพื่อการันตีการเข้ารอบนะครับ ตัวเลือกค่อนข้างสมบูรณ์พอสมควรนะครับนักเตะที่จะลงสู่สนามของเช็กเนี่ยน่าจะทำนำด้วย โทมัสชูเช็กนะครับแล้วก็โทมัสโฮครับรับหน้าที่คุมเกมตรงกลางนะครับโอ้โหถือว่าดีพอสมควรนะครับ กองหน้าของทีมชาติเช็กกองหน้าตัวเป้าคือพาทริกชิกนะครับแล้วก็คู่สามประสานคือลูคัสมาโชปุยนะครับวลาดิเมียร์ดาลินดานะครับแล้วก็ยาคูฟยังโตถือว่าเป็นตัวทีของทีมชาติเช็กนะครับ ตอนนี้เราเรามาดูว่าถึงแม้ว่าอังกฤษเนี่ยจะเป็นทีมที่มีปัญหากับบอลทัวร์นาเมนต์เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็การที่เสมอกับสกอตแลนด์เนี่ยก็ถือว่าเล่นไม่ค่อยดีครับน่าจะเกือบแพ้สกอตแลนด์อีกด้วยนะครับ พูดถึงว่านะครับเช็กก็เป็นทีมที่เล่นได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นแต่ละตำแหน่งถือว่าจะเป็นตัวดังแต่เขาทีมเล่นทีมด้วยระบบทีมเวิร์กนะครับ ซึ่งคู่นี้ครับผมมองที่ว่า ผมยังมองให้ที่อังกฤษถึงแม้ว่าอังกฤษจะเป็นทีมที่ปืนฝืดพวกแฮร์รี่เคน พวกอะไรเนี่ยยังยิงไม่ได้แต่ผมเนี่ยยังมองให้กับทีมอังกฤษเพราะว่าอังกฤษตัวเนี้ยเล่นในบ้านของตัวเองคือเวมบลีย์แล้วก็มีแรงจูงใจที่ว่าฟุตบอลยูโรในครั้งนี้ครับชิงที่สนามเวมบลีย์ของประเทศอังกฤษ อังกฤษก็อาจจะมีแรงจูงใจน่าจะเก็บชัยชนะเฉือน ทีมเช็คได้หนึ่งประตูต่อศูนย์โค้ชเตี้ยฟันธงนะครับสิงโตคำรามตัวนี้วันนี้ถึงเวลาที่ต้องคำรามและมีชัยอย่างแน่นอนอังกฤษฟันธงนะครับ ในท้ายที่สุดครับช่องเรามีสามช่องทางให้รับชมคือมี Facebook มี YouTube มี Blockdit นะครับ The Mustard Seed Fc อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้เยอะเพื่อให้ช่องเราพัฒนาคอนเทนต์ดีๆต่อไปและอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้จักกับ Bitcoin Signal เป็นกลุ่มใน Telegram ที่จะแจกสัญญาณซื้อขายจากการวิเคราะห์บอกจุดราคาที่เหมาะสมในการเข้าซื้อและขายทำกำไร ทั้ง spot และ futures รวมถึงอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ bitcoin ใครสนใจเนี่ยผมเน้นย้ำให้รีบเข้านะ เพราะว่าตอนนี้กลุ่มยังฟรีอยู่ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิปนะครับ